สวัสดีครับ ก็มาพบกับหลักโหราศาสตร์กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ดวง รูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าสเตลเลียมนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคำ ที่มาจากโหราศาสตร์สากลนะครับ แต่ว่าดวงลักษณะแบบนี้เนี่ยโหราศาสตร์ไทยก็ยกย่องกันเช่นกันนะครับ ก็มีทั้ง ของไทยและของสากลนะครับ ที่มีความเห็น สอดคล้องกันนั่นเอง ลักษณะของดวงสเตลเลียมเนี่ยก็คือมีดาวตั้งแต่สี่ดวงขึ้นไป อยู่ในราศีเดียวกัน นะครับ ซึ่ง มีผลทำให้ภพนั้นเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ ราศีที่ว่าเนี่ยถ้าไปตรงกับภพไหน ก็จะทำให้ภพนั้น หรือว่าเรื่องราวนั้นเนี่ย มันจะเป็นจุดเด่นของเจ้าชะตาไป นะครับ นอกจากนี้นะครับ มันทำให้เจ้าชะตาเนี่ย มีความสามารถพิเศษในบางอย่าง นะครับ ที่คนอื่นไม่มีอะไรประมาณนั้น หรือว่าเรียกได้ว่ามีพรสวรรค์ในบางเรื่อง นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างดวงตัวอย่างนะครับ สำหรับคนเด่นคนดังที่ มีดวงประเภทนี้อยู่นะครับ สำหรับ เนื้อหาเรื่องเกี่ยวกับภพนะครับ ก็ได้จาก อี พี สิบหก กับ อี พี สิบเจ็ด นะครับ จะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ก็ดูตัวอย่างดวงแรกนะครับ เป็นดวงของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ก็จะมีดาวสี่ดวงนะครับ อยู่ที่ราศีสิงห์ ซึ่งลัคนาของท่านก็อยู่ที่ราศีสิงห์เช่นกันนะครับ แต่ไม่ได้เขียนไว้ ต่อไปนะครับ ดวงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของ สาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสเตเลียมเหมือนกันนะครับ มีดาวอาทิตย์พุธอังคารมฤตยู กุมกันอยู่ที่ราศีเมถุน นะครับ สี่ดวงด้วยกัน ต่อมานะครับ ดวงของนักธุรกิจชาวจีนนะครับ แจ็ค หม่า ผู้ก่อตั้งกลุ่มอาลีบาบา เป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศจีน นะครับ มีดาวสี่ดวง อยู่ที่ราศีสิงห์นะครับอันนี้ไม่ทราบลัคนานะครับ ก็ไม่ทราบ เวลาเกิด จริงแล้วเนี่ย ถ้าสามดวงเนี่ยก็ดีนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะต้องสี่ดวงสามดวงก็ถือว่าดีแต่ว่า ความเข้มข้นเข้มขลังเนี่ยมันจะยังไม่เท่ากับสี่ดวงนะครับ ห้าดวงก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับมันจะทำให้ ดวงดาว มีการเกาะกลุ่มกันแล้วก็มี อานุภาพทรงพลังมากขึ้นไปอีกนะครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง Facebook ก็ มีดาวสี่ดวงเช่นกันนะครับกลุ่มมันอยู่ที่ราศีตุลนะครับ ก็ประกอบไปด้วยดาว จันทร์อังคารเสาร์แล้วก็พลูโต ดวงต่อมานะครับ ของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นะครับ แชมป์โลกหญิงเดี่ยวในปี ห้าหกนะครับ มีดาวอาทิตย์เนปจูนมฤตยูพุธ กลุ่มวันที่ราศีมังกรนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นดวงของโค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรนะครับ อดีตโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผู้สร้างปรากฏการณ์ เจ็ดเซียนขึ้นมานะครับ ก็ มีดาวจันทร์ศุกร์พฤหัสอังคาร อยู่ที่ราศี เมถุนนะครับ อังคารก็เป็นตัวแทนของ ดวงเกี่ยวกับ นักกีฬาอยู่แล้วนะครับกลุ่มกันกับดาว ศุภเคราะห์อีกสามดวงอันนี้ก็เป็นผลดีกับอังคารมากนะครับ สำหรับดวงตัวอย่างเหล่านี้เนี่ยเป็นดวงที่เราไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนนะครับ เพราะงั้นก็จะทำให้เราไม่ทราบลัคนา ก็ยกเว้นเฉพาะดวงพลเอกเปรมนะครับที่เราทราบลัคนา และพอไม่ทราบลัคนาเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ทราบว่า ภพไหนอยู่ที่ราศีอะไร นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าก็น่าเสียดายอยู่นะครับเพราะว่าดวงสเตลเลียมเนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ว่า สามารถที่จะบอกถึงจุดเด่นในดวงว่าเจ้าชะตาเนี่ยโดดเด่นในเรื่องอะไรก็คือดูจาก ภพนั้นนะครับว่าดาวกลุ่มใหญ่นั้นไปอยู่ในภพไหน นะครับก็เพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับในกรณีที่เราจะหา จุดเด่นหรือว่าเรื่องที่โดดเด่นของเจ้าชะตาเนี่ย ก็ยังมี วิธีดูได้อีกนะครับเช่นดูจากอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นดูว่าอาทิตย์เนี่ย สถิตที่ราศีอะไร แล้วก็ตรงกับภพอะไร ภพนั้นก็จะเป็นภพที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษได้เช่นเดียวกันนะครับ